อ้าว What do you have? What do you have?
Frogs and mantis.
Frogs and mantis. How many legs of mantis?
Four.
How many legs of frog?
Four.
Do the mantis have a hand?
Frogs and the red.
Mantis มีมืออันนี้ใช่ไหม
ใช
มือ mantis นี้เอาไว้จับแมลงกิน
่ กบเอาไว้ใช้กินแมล
กบจะกินแมลงอ่ะฮะ
ง
กบหายใจยังไงลูก
กบหัวหายใจแล้วก็มาหัวใจ เมทิสแล้วก็มาเห็นปิ๊กติ๊กติ๊ก
อืม อืม Mantis สีอะไร
เมทิสสีเบา
What color of mantis?
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล <laughs> กบสีอะไร
กบสีดำแล้วก็สีขาว
สีดำแล้วก็สีขาว เขามีตากี่อันลูก
สอง
Mantis มีตากี่ตา
สองสอง
สองตา
มะคะก็สอง
มาค่ะก็สองตา
หอ สีแดงก็หนึ่ง
ไหนสีแดง
สีแดงก็สแควร์ตา
อ๋อ มี square ตา โอเคไหมหนูชอบอันไหนที่สุด Mantis กับ frog
เมทิสกับฟล็อกกับน่ารัก
อันไหนน่ารัก
ก็เมทิสกับฟล็อกแล้วก็น่ารัก
น่ารัก แล้วใครน่ารักที่สุด
กบจะน่ารักเมทิสก็น่ารัก
แล้วมาคะน่ารักไหม
ค่ะ
I love you.
ใช่ อะไรอะ
I love you.
อ้าวฟันสีขาว
ใช่เหรออาปากสิ มีฟันสีดำไหมโว้ย หนูต้องแปรงฟันนะ มีฟันสีดำด้วยเนี่ยฟันสีขาวเอ้าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ฝนตกเหรอ
ไม่ใช่ครับ มันแดดออก มันก็เลยทำให้หลังคาบ้านเราขยับ The moving of the roof.
อ๋อไม่ใช่มันฝนตก
ไม่ใช่ มันแดดออก
มันฝนตกน่ะ
ฝนตกเหรอ
ใช่ มัน กบจะหนาวไม่ที่
กบจะหนาว
หนาวกลับมาค่ะเราแม่ก็หนาว
อ๋อถ้าฝนตก
เราไปหา ไปห้องที่นอนกัน
ไปทำไมล่ะลูก
ไปห้องที่นอนแล้วก็มาเปิดไฟได้
อ๋อไม่ต้องเปิดไฟหรอกตอนนี้ตอนเที่ยง
ฮะ
ตอนนี้ตอนเที่ยง
เอาต้องเปิดไฟก็ได้แล้วก็ ถาม
อืม
เดี๋ยว
นั่นฝนหยุดแล้วนะ
โอ้ฝนหยุดแล้ว
น่ารัก อ้าว